อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
เปิดตัวแถลงข่าวครับ TrueMove H สาม จี Plus นะครับผมโฉมใหม่ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับผม
ใช่ค่ะ ก็จะมีเอิ่มแอปพลิเคชันแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆเอิ่มมามอบให้กับเอิ่มชาว True H กัน
อ่า ใช่ ของญาญ่าก็จะเป็น Air Card ใช่ไหมอ่าส่วนของผมก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
สี่ แพ็กเกจใหม่นะก็เอ่อเลือกที่จะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของแบบผู้ใช้ชาว H กันอะไรเงี้ยอ่าก็ลองไปลองไปดูในเว็บไซต์ของอ่า
อืม
TrueMove H ดูครับ
ใช่
ค่ะรู้สึกไงคะได้ร่วมงานกันอีกแล้ว
อ่าดีครับดีไม่เจอกันมานานตั้งแต่ช่วงปีใหม่อะไรเงี้ย
ใช่
ค่ะมีร้อง
สนุกดี
featuring กันด้วย
เออนะก็เป็น feel สนุกสนุกจริงๆแล้ว TrueMove เขาก็ทำเป็นโฆษณาเป็นโฆษณาเพลงก็ถือว่าเป็นโฆษณาที่แปลกแล้วก็สนุกดีครับผมก็ได้มีประสบการณ์ในการร้องเพลงด้วยแล้วก็ได้อัดได้เต้นด้วยอะไรเงี้ย
มีท่าด้วยแต่ละคน
อ่าใช่ใช่
ท่า
ใช่ค่ะ
ญาญ่าต้องเป็นท่าแบบไหน
ของหนูก็จะเป็นยิงปืนค่ะสำหรับโฆษณาตัวใหม่นะคะ ที่ได้เห็นแบบ
อ่า
teaser ไปนิดนึงก็จะเป็นแบบยิงปืน
อ่า
ขี่นกอินทรีอย่างนี้
อ๋อ
พี่ณเดชน์
ของผมก็จะเป็นเต้นๆอะไรเงี้ยเป็นเหมือนกับเต้นเหมือนกับเอ่อ B-boy ฮิปฮอปอะไรเงี้ยฮะอ่าก็ตามจังหวะเพลงแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ได้หมอลำซิ่ง
ไม่ได้หมอลำซิ่ง
ถามถึงเรื่องข่าวเนาะมันมีข่าวว่าแฟนคลับสั่งให้เราเป็นคู่จิ้นตอนนี้เริ่มแบบว่าไม่ชอบแล้ว
ทำข่าวเลยแล้วกันค่ะ
อืมก็ตามเนี่ยเนาะเออเกิดแก่เจ็บตายนะเป็นวัฏจักรกันไปก็ไม่รู้จะพูดยังไงกันอืม
เนาะยาก
อืม
แล้วก็มันก็เป็นเอิ่มสิทธิของแต่ละคนที่จะชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็เอิ่มยังไงก็ขอให้ทุกคนแบบเปิดใจให้กว้างแล้วกันค่ะ
ส่วนตัวเราแอบนอยไหม
อืมหนูว่ามันก็เป็นเรื่องปกติค่ะมันยังไงมันก็ต้องมีวันหนึ่งที่ทุกคนแบบเราทำให้ทุกคนรักไม่ได้หรอกค่ะทำให้ทุกคนชอบไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็โอเค
อย่างยาย
เป็นห่วงน้องไหมคะ
กระแสนี้เรามอง
ก็จริงๆถ้าก็ก็เวลาข่าวไม่ดีจริงๆก็ทำอะไรก็ก็เป็นห่วงแหละครับผมธรรมดาเนาะเราทำงานวงการนี้ด้วยกันเราก็จะรู้กันว่าเออแต่ละคนแบบว่าโดนข่าวมาจะรู้สึกยังไงกันบ้างไม่ใช่แค่น้องไม่ใช่เฉพาะน้องแต่ว่าหมายถึงทุกคนเลยพวกพี่มาคิมรี่ใครก็ตามอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยเป็นซีเรียสไป
แต่อย่างญาญ่าเองจะโดนโดยตรงหน่อยในอินสตาแกรมที่โดนเขาคอมเมนต์อะไรอย่างงี้
อ่า <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกอย่างที่เป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าด้วยการที่ Instagram มันเป็นแบบพื้นที่พื้นที่ที่แบบฟรีสำหรับความคิดของใครก็ตามก็
เออ อืม
มันก็โอเคค่ะเป็นบทเรียนรู้ที่ดี
เราเลือกที่จะไม่อ่านหรือเปล่าคะกับคอมเมนต์อะไร
อืม
เอ่อก็อ่านบ้างถ้ามี อะไรที่เขาพูดแรงเกินไปก็อาจจะ delete ไปค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของหนูนะคะ บางทีมันก็เป็นรูปที่เขาไม่ควรจะมาคอมเมนต์ด้วยซ้ำเป็นรูปแบบครอบครัวแบบนี้ค่ะ ก็ไม่อยากให้มันมาทำให้รูปมันไม่สวย
แต่ไม่ได้นอยมากเก็บมาคิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืมก็ไม่ค่ะ มันก็แต่ก็เอามาคิดก็ดีค่ะ เราจะได้รู้ว่าแบบคนนู้นเขาคิดยังไงบ้าง
ส่วนตัวเรากลัวไหมว่าจะมีผลกระทบต่อละครเรื่องหน้าเหมือนเล่นคู่กันเลย
อืมผมเชื่อว่าไม่มีนะครับผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเราเราจะไปเราไม่รู้ว่าเราว่าเราวัดเกณฑ์ความคิดเห็นของคนพวกนี้สักกี่คนเท่านั้นเองแต่ว่าผมว่าน่าจะมีอีกสักห้าสิบ ห้าสิบล้านคนที่ยังรู้สึกว่าอยากจะดูละครอยู่โดยไม่ได้สนใจว่านักแสดงจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นมีมีจริงๆอย่างนี้
ก็ยังมีแฟนคลับที่ให้ความสนับสนุนอยู่
มีครับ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 
วันนี้ก็ตามมากันเพียบเลย เอ็นวายเต็มไปหมด
ใช่อ๋อใช่ๆ
เนี่ยมันทำให้เราอึดอัดไหมคะว่ามีคนรักเราจนทำให้เราแบบมีแฟนไม่ได้หรือคบกับใครก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ไม่เกี่ยวหรอกครับไม่เกี่ยวหรอกเราทำงานตรงนี้ด้วยนะวงการนี้มันก็เอ่อพูดยากครับผมแต่ว่าสักพักหนึ่งก็ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็คงจะปล่อยให้เป็นชีวิตไปตามตามแบบที่เราควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ก็มีบ้าน เอ็น วาย ที่รักคู่นี้มากรู้สึกยังไงแบบบางคนก็ปกป้องแทนเราด้วยเลย
เออเป็นบ้าน
ก็ดีนะถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมเอ่อเขารักเขาชอบเขาก็อยากจะปกป้องเนาะเขาแบบว่าเออเป็นห่วงเป็นใยเราอะไรเงี้ยขอบคุณมากครับ
มันมีข่าวออกมามีให้กำลังใจอะไรซึ่งกันและกันไหมคะ
อืม <laughs>
ใช้ถูก
พี่เดชสู้ๆนะคะ
ครับผม
จริงๆมีวิธีสื่อสารกับแฟนคลับเยอะๆของเราไงบ้างคะแบบว่าเออใจเย็นๆหรืออะไร
ช่องทาง
เออ
ได้พูดได้คุยืได้เจออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ ม อย่างผมนะอย่างผมนะครับเราก็จะให้คุณแม่เป็นคนคุยให้เพราะว่าเราพูดไม่หมดหรอกแล้วก็เราไม่มีศักยภาพหรือว่ามีความน่าเชื่อถือมากขนาดนั้นนะเราให้คุณแม่เราพูดเลยดีกว่าเพราะแม่ผมเป็นคนพูดตรงด้วยครับผม
แต่สำหรับญาญ่าก็บางทีก็จะคุยกันทางเว็บทางเอ่ออะไรเว็บเว็บของของญาญ่าเอง
อืม
แล้วจริงๆแล้วจะเจอกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนเอ่อตามงาน ซึ่ง
อืม
จะเกือบจะเจอกันเกือบทุกวันค่ะก็จะคุยกันตามแบบออน
เออ
เอาวันนี้ได้พูดแล้วมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะว่าเขาว่าเราก็ไม่ได้เป็นเรื่องจริงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ่อจริงๆก็ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับถึงแฟนคลับผมหรือว่าน้องญาญ่าหรือว่าแฟนคลับคู่หรือว่าแฟนคลับใครก็ตามนะครับผมก็เอ่อรักน้องดูแลน้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามก็ขอให้อ่าดูแลกันอย่างงี้ตลอดไปแล้วกันครับผมก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าเออคอยติดตามผลงานนะครับของเอ่อศิลปินนักแสดงทุกคนครับ
แล้วย่ามีอะไรอยากบอกไหมคะ
ก็อย่างที่พี่ณเดชน์บอกค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจทั้งญาญ่าแล้วก็พี่ณเดชน์หรือว่านักแสดงใครก็ตามนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคำติชมค่ะ ก็จะเอามาพัฒนาในการแสดงแล้วก็ในการทำงาน
อืมเห็นไหมอ่า
ขอบคุณครับ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ